คือทีมที่มีเกมบุกดุดันที่สุดที่ทีมหนึ่งของลีกฟินแลนด์เลยนะครับ สวัสดีครับมากันที่ฟุตบอลฟินแลนด์ไวส์คาลิก้านะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในวันนี้กับเดอะนัทนะครับทางช่องนั่งข้างโค้ช channel ที่ตอบโจทย์ทุกด้านสำหรับคอบอลนะครับข่าวสารทัศนการวิเคราะห์มีให้ครบจบให้ที่นี่นะครับบอลลีกบอลลีกใหญ่มีให้หมดนะครับก็วันนี้นะครับผมเป็นการพบกันระหว่าง เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับพบกับยาโร่นะครับเฮลซิงกิปัจจุบันนะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะฮะก็ผลงานถือว่ายอดเยี่ยมนี่คือทีมที่มีเกมบุกดุดันที่สุดที่ทีมหนึ่งของลีกฟินแลนด์เลยนะครับก็เฉลี่ยยิงอย่างน้อยสองประตูตลอดแต่ว่านัดที่แล้วเนี่ยพลาดไปหน่อยไปแพ้ คู พี เอส ศูนย์ประตูต่อสามนะครับผลงานเลย drop ลงมาเลยร่วมอยู่ที่ห้าแต่ว่าถ้าชนะกลับไปได้เนี่ยก็จะกลับไปแย่งตำแหน่งจ่าฝูงอีกครั้งกับพวกอินเตอร์ตูกูนะพวก คู พี เอส พวกนี้ในขณะที่ทางฝั่งของยาโร่นะครับหนีตายเต็มตัวนะครับห้านัดหลังหกนัดหลังชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือชนะอูลูที่ก็หมูอยู่แล้วนะครับนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปแพ้ ยู ที พี มาสามประตูต่อสองแล้วก็เล่นเกมเยือนนะครับก็โดนเกือบตลอดเลยวันนี้เฮลซิงกิเพิ่งพลาดมาในนัดที่แล้ววันนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับจะไม่ยอมพลาดในบ้านตัวเองชอบ เอช เจ เค เฮลซิงกิครับ